โอเคค่ะ ก็ในมือที่เห็นณตอนนี้ก็คือไพ่แมวดำนะคะ ซึ่งขวัญก็ไปได้มาจากงานเทศกาลสัปดาห์หนังสือนะคะ เห็นหน้าไพ่เป็นรูปแมวนะ ก็จะเป็นแมวในอิริยาบถต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเล่นๆสนุกๆแล้วกันนะคะ ถือว่า รับช่วงเทศกาลhalloweenนะคะ บอกก่อนนะคะ ขวัญยังไม่ใช่แม่หมอนะคะ แค่เอามาเล่นให้ดูกันเฉยๆนะคะ ส่วนช่องขวัญก็ยังคง ทำงานเหมือนเดิมจ้า โอเค ขอ1ใบนะในการดูว่าจะเป็นยังไงนะ A 1 2 3 ชึบ โอเค อุ้ย เยอะแยะเลยหม้อ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันค่ะว่าเขาสื่อความหมายว่าอะไร โอเค ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการปรับตัวนะคะ ก็จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ เหมือนแมวที่ปรับตัวเข้ากับโหลหรือโถนั่นเองนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ก็ต้องปรับปรุงนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ที่อาจจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินก็จะต้องมีการวางแผนการเงินคิดอ่านต่างๆให้ดีก่อนที่เราจะใช้จ่ายใดๆก็ตามในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็อาจจะเจอกับคนที่ไม่คาดฝันได้ว้าวนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วนะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเข้าใจกันในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ส่วนในด้านของสุขภาพนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของระบบประสาทต่างๆนะคะ ความเสื่อมนะคะต่างๆในร่างกายนะคะ ข้อเข่าอัลไซเมอร์หรือโรคเบาหวานนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึง ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็เป็นเรื่องของปรับเปลี่ยนสถานที่อยู่นะคะ เดินทางโยกย้ายนะคะ แล้วเราจะได้โชคลาภนั่นเอง โอเคค่ะ ก็เป็นการเล่าเรื่องจากไพ่เล็กๆน้อยๆนะคะ สนุกๆกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนคลิปวิดีโอต่อไปนั้นขวัญก็คงจะกลับมาถักงานเหมือนเดิมค่ะ แต่อาจจะช้าลงบ้างนะคะ เพราะว่าขวัญไปโรงเรียนพวกเกี่ยวกับศาสตร์ด้านนี้นะคะไม่แน่นะคะ อนาคตอาจจะมาเป็นแม่หมอก็ได้ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย